ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้ก็ พาเจ้า สมิโตโมนะครับ130นะ ขุดต่อยูคาออกครับผม อึบอึบอึบตึงนี่เขย่าครับเขย่า เอาเล่นแล้วเล่นแล้ว ตึงนี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ เขย่าดินนะครับ หรือว่า ดันดินออกให้หมดนะ แป๊บเดียวนะครับเพราะว่า ดินมันโดนฝนเนาะ พอมันโดนฝนปุ๊บมันเริ่มหลวมๆแล้ว
มันอ่อน
นะฮะมันอ่อนแล้วครับ
ง่าย
นั่นแหละ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แป๊บเดียว เพราะว่ารถแมคโครนี่มันโกยง่ายครับ ถ้ารถไถนี่จะยากหน่อยถ้ารถไถนี่ยังไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะว่า รากมันลึกครับตัวนี้ อีกแล้วครับ คนขับต้องเข้าใจทำนะฮะถ้าไม่เข้าใจทำนี่ มันก็จะช้าในการเขย่าเอาดินออกจากรากนะครับ หมุนไหมหมุนไหม <laughs> นึกว่าจะหมุนเล่นเหมือนหัวหน้าโจรซะแล้ว เจ้าของบอกว่า ช่วงนี้งานยากมากเลยนะครับ ตรงไหน
รั้วข้างรั้ว ถนนเนี่ย
อ๋อข้างถนนไม่ได้ขุดเพราะขุดถ้าขุดปุ๊บถนนเขาจะพัง
แล้วก็เอา ไอ้นั่นตัดออกแล้วตายของมันเองแหละ
เดี๋ยว
ขึ้นมาก็ตัดออก
ใช่ตัดออกเลยผมว่าจะเอามาตัดอันเลยเอามีดมาอยู่
ตัดอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วก็ตายของมันเอง มันขึ้นแล้วตายเนี่ยตัดเรื่อยขึ้นมาตัดขึ้นมาตัด
ใช้เวลาไม่นานนะเนี่ยประมาณไม่ถึงชั่วโมงแหละ
ใช่
ปุ๊บ ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้ว นะครับ จริงก็เลยตีเหมาไปนะฮะพอได้ค่าน้ำมันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายที่จะต้องขุด เจ้ารากเนี่ยถ้าเจอรถ เล็กๆนี่เรียบร้อยเลย ถ้าเจอรถใหญ่หน่อยก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะ
ไหว
ครับ ไหมครับเขาเขย่าแล้วก็ ดันปิดคันให้ด้วยเห็นไหม เขย่าดินออกครับ ตอใหญ่หน่อยฮะ วิธีการขุดของเขาครับ มันจะกินพื้นที่เยอะมากครับเจ้ารากไอ ยูคา นะครับไม่ใช่งัดกันง่ายๆฮะ เพราะรากมันเยอะครับ20 กว่าตอครับผมนะครับ ถ้าเขาขุดเคยขุดก็ตอละ200 20 กว่าตอก็ตกว่า 4,000 กว่าบาท นะครับ เอาค่อยๆงัดข้างนอกอ้อมๆก่อนนะ หลุดแล้วครับข้างหนึ่ง ครับ เจอตอใหญ่นี่ยากอยู่ ปึ๊บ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 เฮ้ยเกือบครับ เอา เรียบร้อยฮะ ต้องระวังครับกระจกระวังกระจกลูกพี่ กองไว้ กองไว้แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็เอารถนะครับมาขึ้นนะฮะ ปิดคันนาให้ด้วยครับผม เพราะว่าถ้าจะใช้รถไถปิดนี่ก็จะช้าหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ